ทุกคนควรได้รับโอกาส หลายคนก็วิจารณ์ว่าพี่บอยเข้าข้างโตโน่ เรื่องส่วนตัวทำไมไม่ไปเคลียร์ ต้องมาให้ธารกำนันสาธารณชนเขามารับรู้ ซึ่งนิทานนั้นก็คือเรื่องราวของตัวเองนั่นแหละ เพราะว่ามันก็เป็นภาพจำของคนไทยนะ สวัสดีทุกคนนะคะ จริงใจเล่าค่ะ วันนี้พี่บอยยังคงอยู่กับเรื่องของณิชาและโตโน่ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อน จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็คงยังไม่มีประเด็นไหนที่หลายๆคนให้ความสนใจ คงมีหลายประเด็น แต่ว่าประเด็นบันเทิงที่น่าจะได้รับความสนใจที่สุดก็คงเป็นเรื่องของ ปัญหาชีวิตคู่นะคะ ของโตโน่กับณิชา ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะแฟนที่คบกันมาเจ็ดปีวันนี้พี่บอยจะเล่าโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่โตโน่เอาเรื่องชีวิตไปพูดบนเวทีอีกครั้งนะคะ พูดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่สิบสามที่สุโขทัย พอมาอีกวันหนึ่งย้ายมาแสดงที่นครพนมลานริมโขงหน้าพญาสัตนคราชนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นประเด็นที่มีหลายมุมมองโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่โตโน่ทำพี่บอยจะเล่าตรงนี้แล้วก็ พูดถึงภาพโดยเฉพาะบรรยากาศในวงการนะในโซเชียลด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างไร นี่คือเรื่องราวที่จะพูดในจริงใจเล่าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเมตตากด subscribe กดแชร์ได้ไหมคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้พี่บอยรวมถึงขอบคุณฟาเกอร์ค่ะ ฟาเกอร์นี่คือผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะ ฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream นะคะ เป็นครีมที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีสีผมที่สวยงาม หลายคนอาจจะใช้คำว่าปิดหงอกก็ได้เพราะว่าตัวฟาเกอร์เนี่ยค่ะเขามีเนื้อครีมเข้มข้นนะคะ สกัดจากสารธรรมชาติ ใช้แล้วจะกลิ่นหอมไม่แสบจมูก ไม่แสบหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ได้สีผมที่สวยงาม ทำเสร็จแล้วผมจะเงางามดูสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณฟาเกอร์นะคะ ที่สนับสนุนรายการจริงใจเล่าค่ะ และพี่บอยแนะนำที่ซื้อด้วยเนาะในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีนะคะ และเราสามารถซื้อในร้าน บิวตี้ร้านเสริมสวยชั้นนำในจังหวัดในอำเภอของท่านแน่นอนมีขายนะคะ หรือไม่สะดวกพี่บอยปักตะกร้ากดได้เลยกดสั่งซื้อนะคะ เลือกได้เลยน้ำตาลไหนได้หมดทุกเฉดจะสวยเงางามตามที่เราอยากได้เลยค่ะ พี่บอยพูดมาหลาย อี พี แล้วสำหรับโตโน่เนาะเอาตรงๆเนี่ยค่ะ ก็ใช้คำว่าพี่บอยกับโตโน่ก็สนิทสนมกันในระดับหนึ่งเนาะก็รู้จักน้องตั้งแต่วันแรกที่มีลมหายใจในวงการบันเทิง เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ประกวดเดอะสตาร์ใช่ไหมคะพี่บอยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายคนก็วิจารณ์ว่าพี่บอยเข้าข้างโตโน่เอาจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจที่จะพูดเนาะสำหรับพี่บอยออกตัวตรงนี้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันว่า สิ่งที่โตโน่ทำพี่บอยว่ามันก็ผิด กับการที่คุณเนี่ยคบกับณิชาอยู่ แล้วคุณก็ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะพี่บอยก็มองว่ามันไม่ได้สิ่งที่ถูกต้องแต่สำหรับพี่บอยเนี่ยนะที่เป็นพี่แล้วก็รู้จักโตโน่มานานก็ต้องให้กำลังใจโตโน่ให้กำลังใจว่าถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิดมันพลาดเข้าไปขอขมาลาโทษผู้หลักผู้ใหญ่จริงใจในการที่จะไปขอโทษณิชาและคุณแม่ณิชาพี่บอยเชื่อว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเนาะแล้วก็คนทำผิดอย่างโตโน่พี่บอยก็เชื่อมั่นว่าก็ต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้น อี พี ก่อนพี่บอยก็ให้กำลังใจแล้วแล้วก็มองว่าทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้พี่บอยก็โดนด่าเละนะคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้พี่บอยเนี่ยเข้าข้างโตโน่พี่บอยไม่ได้เข้าข้างโตโน่พี่บอยกำลังบอกให้สังคมได้รับรู้ว่าคนเรามีสิทธิ์ผิดพลาดมันมีสองอย่าง ผิดสำนึก แล้วเริ่มใหม่ กับผิดผิดซ้ำๆซากๆทุกคนควรได้รับโอกาสไม่ว่าคนที่ถูกหรือคนที่ผิดขนาดศาลตัดสินพิพากษาจำคุกแล้วออกมาจากคุกยังได้โอกาสเลยถ้าเราสำนึกและเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันผิดมันพลาดเริ่มต้นใหม่จะเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่กับณิชาหรือ จบแบบต่างคนต่างไปมีความสุขเดินหน้าหาความสุขให้กับชีวิตตัวเองอันนั้นก็สุดแล้วแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่จะต่อยอดเล่าเรื่องก็คือเมื่อคืนนี้นะคะมันก็มีการแสดงโชว์ของโตโน่ที่นครพนมซึ่งแน่นอนว่าโตโน่เนี่ยเคยไปแสดง
แล้วก็ชาวนครพนม
แบบนี้เนี่ยเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็มีคนมาบอกโตโน่นั่นแหละ
เมื่อนานมาแล้ว
ว่าให้มาช่วยนครพนมด้วยเพราะว่า
มีคนบ้าคนหนึ่ง
โรงพยาบาลขาดแคลนนู่นนี่นั่น
มีคนบ้าคนหนึ่ง
โตโน่ก็เลยจุดประกายตัวเองด้วยการลุกขึ้นมาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อจะหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลว่าจะเป็นห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ราคาแพงที่ยังไม่อยู่ใน
อยากจะลองว่ายน้ำข้าม
list ของการที่จะใช้เงินรัฐเข้ามาดำเนินการ แล้วก็ช่วยสองฝั่งนะทั้งฝั่งโขงฝั่งสปป.ลาวรวมถึงฝั่งนครพนมด้วยซึ่งอันนั้นก็เป็นภาพที่มันเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ใช้พื้นที่ช่วงหนึ่งเนาะในการแสดงเนี่ยบอกว่าพูดถึงณิชา
มีคนบ้าคนหนึ่ง อยากจะลองว่ายน้ำข้ามโขงเขาจะทำไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง ที่มาลำให้เขา มาลำเป็นกำลังใจให้เขา อยู่ที่ลานนี้ช่วยส่งเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม
เป็นประเด็นเลยประเด็นแรกก็คือ เรื่องส่วนตัวทำไมไม่ไปเคลียร์ต้องมาให้ธารกำนันสาธารณชนเขามารับรู้ก็เป็นสไตล์โตโน่เนาะโตโน่เขาก็เป็นแบบออกเท่ๆหน่อยทีนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่านี่เรียกว่าเท่
เขาจะทำไม่สำเร็จเลย เขาจะทำไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง
หรือนี่เรียกว่าแอคอาร์ตก็แล้วแต่
ที่มาลำให้เขา
แล้วแต่คนที่จะชอบไม่ชอบแต่พี่บอยก็มองว่ามันก็เป็น
มาลำเป็นกำลังใจให้เขา อยู่ที่ลานนี้
เป็นการแสดงการขอคืนดีหรือว่า
พร้อมกับ คุณแม่ คุณพี่คุณน้องของไม้มาคนในวันนั้น
ง้อผู้หญิงแบบ มิติใหม่ไหมอยู่วงการบันเทิงมายี่สิบ
จนตอนนี้จัดเตียงไอซี
กว่าปีเนี่ย
ยู เด็ก
ก็ไม่มีดาราคนไหนเวลาทะเลาะกับแฟนหรือว่ามีปัญหากับแฟนแล้วจะมาใช้พื้นที่มวลชนในการที่จะพูดแบบนี้นะคะก็เป็นเป็นสไตล์โตโน่แหละก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์ได้ถูกไหมคะว่าอ่าเวลามีปัญหาเนี่ยซุ่มเงียบแต่พอเวลา
มาเป็นศูนย์หัวใจให้เราด้วย
จะมาง้องอนกันเนี่ยมาง้องอน แบบเนี่ยบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย ขอกำลังใจให้ณิชาหน่อยนะแล้วก็พูดนิทานซึ่งนิทานนั้นก็คือเรื่องราวของตัวเองนั่นแหละเพราะว่ามันก็เป็นภาพจำของคนไทยนะพี่บอยก็จำได้ว่ามีผู้หญิงสาวคนหนึ่งนั่งรอแฟนตัวเองเนี่ยว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในการบริจาคระดมทุนแล้วก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็น ก่อนหน้านี้ว่ายน้ำข้ามสุราษฎร์จะไปเกาะ สมุยจำได้ไหม จนมาถึงแม่น้ำโขงเนี่ยก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยให้กำลังกำลังใจตลอดและพี่บอยก็เห็นถึง ความน่ารักของน้องณิชาในวันนั้นซึ่งก็มารำหน้า พญา นาคราชก็เห็นถึงความตั้งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น หลายๆคนก็วิจารณ์ในสิ่งที่โตโน่จะพูดนะเนาะว่าเออเมื่อคืนนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะต้องมา ง้องอนณิชาด้วยด้วย คำพูดแบบนั้นแต่ก็เข้าใจได้ว่าจุดที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่ในนครพนมเป็นจุดที่หลายๆคนก็เชื่อมโยงให้เห็นถึงมิติของความ ผูกพันนะในภาพเก่าๆที่มันเกิดขึ้นทีนี้เดี๋ยวเรารอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เห็นชัดเจนว่าโตโน่เนี่ย สองเวทีเนาะสุโขทัยแล้วก็นครพนมเนี่ยเป็นสองเวทีที่โตโน่ออกมาสำนึกผิด แล้วก็ขอโทษณิชาแต่ทีนี้เนี่ยพี่บอยไม่รู้เหมือนกันว่าบนเวทีต่อหน้ามวลชนเนี่ยโตโน่ขอโทษณิชาหรือพูดถึงณิชาแบบนี้แล้วหลังบ้านได้โทรคุยได้ไลน์คุยได้ส่ง message คุยหรือได้ดำเนินการอย่างไรเพราะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแผลสดเนาะและหลายๆคนเนี่ยก็เป็นสองฝั่งเลยล่ะฝั่งแรกก็คือ บอกว่าให้ณิชาหนีไป นะเริ่มต้นใหม่เธอถ้าเคยเจ้าชู้นอกใจหนึ่งครั้งแล้วมันก็นอกใจแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าก็เขาเป็นแค่แฟนมันก็อาจจะผิดพลั้งผิดพลาดกันได้มันก็มีคนที่ถือเข้าข้างทั้งสองฝั่งหรือว่าเป็นคนที่ใช้คำว่ามีบางคนที่ให้โอกาสโตโน่เอางี้ดีกว่าทีนี้เนี่ยสำหรับพี่บอยพี่บอยก็มองว่าเจ็ดปีของโตโน่และก็ณิชาพี่บอยว่ามันก็มีค่าสำหรับเขาทั้งคู่เนาะอันนี้พี่บอยก็พูดเรื่องส่วนตัวเขาเนาะแต่เป็นคนที่ขออนุญาตพูดแล้วกัน ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวแหละแต่เราเห็นในเจ็ดปีที่ผ่านมาพี่บอยว่ามันมีความผูกพันมันมีการให้เกียรติมันมีสิ่งต่างๆที่รายล้อมทำให้เกิดความสุขของทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นมันต้องสุดแล้วแต่ณิชาเลยว่าหัวใจของน้องเนี่ยพร้อมที่จะให้โอกาสหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็ก็มองว่ามันก็เป็นความผิดพลาด
มันยังไม่ใกล้เร็วๆนี้อย่าพูดถึงดีกว่าค่ะใช่เราเราต่างคนต่างทำงานกันเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ารักสนุกของ
ถ้าวันนั้นมันจะมาถึงเดี๋ยวว่ากัน
ผู้ชายแล้วแต่มุมมองเนาะแล้วแต่มุมมองในขณะเดียวกัน
โอ้ผมว่าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์เขาเขาตามผมไม่ทันหรอก
ตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เข้ามา
ว้าว
ถ้าถ้าผมจะ
เนาะก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเธอแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่บอยเชื่อว่า
ตอบไม่ถูกเลย
คนที่เข้ามาอยู่เคียงข้างโตโน่ไม่ว่าจะเป็น
มันมัน มันสมมุติไกลเกินอ่ะ
ใครก็แล้วแต่คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าโตโน่กับณิชาเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรเพราะว่าคู่นี้แม้ว่าเริ่มต้นจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นการให้เกียรติกันแต่สุดท้ายทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วก็บริบทในช่วงสองปีหลังเนี่ยมันชัดเจนมาตลอดนะคะว่าทั้งคู่อยู่ในสถานะ
ไม่กำหนดดีกว่าเราปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบ ตามธรรมชาติ
status แล้วก็ การมองตาการให้สัมภาษณ์มันคืออะไรเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่หรือผู้หญิงใครสักคนหนึ่งที่มายืนข้างโตโน่ก็คุณพึงต้องรู้ว่าคุณทำหน้าที่อะไรอยู่แล้วคุณแย่งของของใครมาหรือเปล่าซึ่งอันนี้พี่บอยก็พูดตรงๆว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็พุ่งเป้าอะเนาะไปที่โตโน่เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าโตโน่ก็เป็นคนดังนะนอกจากนั้นแล้วคนก็เริ่มพยายามจะขุดคุยลิงก์เชื่อมโยงกับน้องแตงโมซึ่ง
กงยูกับโตโน่จะถ่าย ถ้า
เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยซึ่งอันนี้พี่บอยบอกตรงๆนะว่า
อ่ะ สมมติเลย โตโน่นั่งตรงนี้กงยูนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่อยากให้ขุดคุยเรื่องในอดีตเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครออกมายืนยันในเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าความเจ้าชู้ของโตโน่เกี่ยวข้องกับอดีตของแมงแตงโมหรือเปล่าซึ่งอันนี้พี่บอยขอออกตัวนะพี่บอยเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกแหละว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเรารอดูว่าโตโน่เนี่ยจะง้อขอคืนดีณิชาได้สำเร็จหรือไม่เพราะว่านี่ก็เป็นการเดินเกมแบบแบบโตโน่อะพี่บอยใช้คำนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคนแซวเนาะว่าเออพูดคำหนึ่งหยุดพูดสามวิห้าวิมันก็เป็นมีมเป็นประเด็นที่หลายคนก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์แต่จนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ก็เห็น
แล้วเขาถามอะไร ณิชา แล้วหลานโตโน่
movement ละว่าโตโน่ออกมาทำอะไรนะคะส่วนพี่บอยเองก็ อี พี นี้ก็คงจะเล่าให้เห็นบรรยากาศนั่นแหละว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลทิศทางกระแสเป็นยังไงก็ยังให้กำลังใจณิชาอยู่เราไม่สามารถตอบอะไรแทนน้องได้น้องจะเป็นคนเดียวที่พูดได้ว่าให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเพราะว่าเจ็ดปีมันก็มีค่ากับคนคนหนึ่งความผูกพันการให้อภัยมันก็ถือเป็นสิ่งที่พิสูจน์เนาะพิสูจน์รัก ว่าเรายังรักเขาอยู่หรือเปล่าแต่ถ้ามันจบมันเจ็บ มันไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอีกครั้งเราก็ bye bye แล้วแยกย้ายกันไปมีความสุขค่ะนี่คือเรื่องที่พี่บอยเล่าวันนี้กับจริงใจเล่าค่ะช่วงท้ายขอบคุณนะคะขอบคุณฟาเกอร์ที่สนับสนุนรายการจริงใจเล่าค่ะนี่คือครีมเปลี่ยนสีผมนะคะฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะเหมาะสำหรับคนไทยนะคะแล้วก็สีน้ำตาลจะสวยหลายเฉดเลยใช้แล้วสุขภาพดีโดยไม่ต้องฟอกแล้วก็ทำปุ๊บไม่แสบหนังหัวกลิ่นไม่รุนแรงนะคะสีผมจะงดงามแล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยนะคะเพราะว่าเขาสกัดจากสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดทำเองได้เลยนะคะไปที่ร้านก็ได้แล้วซื้อง่ายๆในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านเสริมสวยร้านขายผลิตภัณฑ์ความงามทั่วประเทศมีหมดเลยในทุกจังหวัดในทุกอำเภอที่สำคัญกดสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะพี่บอยปักตะกร้าแล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วเรียบเรียบร้อยทุกคนสามารถ ใช้ฟาเกอร์ให้ตัวเองสวยอย่างพี่บอยเนี่ยต้องไปปิดงอกอะไรไหมงอกเต็มเลย ก็เดี๋ยวจะใช้ฟาเกอร์ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณที่ตั้งใจฟังนี่คือจริงใจเล่า ในเวอร์ชั่นที่พี่บอยคิดว่า หลายคนอยากฟัง ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ